เอา
เร็วตักให้แม่ถีกมึงมันสิหูจักว่าเป็นไอศครีมไหม
อยากเอานี้เหรอ อยากเอาสีม่วงอยากเอาสีอะไรอยาก
มันทั้งคนกินไอศครีมอยู่ เออเอาใส่ให้แม่ถีกหน่อย
เอานี้เหรอ
จ้าจ้าจ้า
โอเค กดแล้วก็ยกขึ้นด้วยพี่เบฟโอเค
โอ้เอาให้แม่ถีก
อ้าว
แม่ถีกกินดูสิ โอ้ยเรียกคือเก่าจักอยู่ไอศครีม แมวแมวม่วงแมวม่วงแมวม่วง
เอาให้แมวเออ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 
ให้แมวกินด้วยหน่อย ให้แมวกินด้วยหน่อย
เอออ๋อแมวก็กินอ๋อกินไอติมเหรอโอ้โห
อีแม่อยากตักเองนี่
โอเคเอาตัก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 ให้น้อง
คือสิคือเราเป็นไอศครีมคือ
อืมคือเป็นไอติม
อยากเอาสีม่วง อยากเอาสีอะไร
วันเนี้ย ยังดังอายด้วยผม
อยากเอาสีฟูอยากเอาสีฟู
ดังอ้ายดำเป็นบ่ โอ้ย
ทำไม
เออเออเออเลียเลีย
เบบี
เออเบบี
อยากเอาสีอะไร
เออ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 ซักซัก
เบบี้ยังไม่ อย่าขึ้นอ่ะแม่ทำไม่เสร็จเลย
ไปว่าไปห่มเล่นของเอื่อยเบิดบัด
อืมได้คนละอันแต่ว่ามาเล่นของเอื่อยหมด
อยาก
เออ
เอ๊ะ อยากเอาสีอะไรกัน
เฮ็ดหนาพร้อม
อยากเอาสีอะไร
แล้วก็สี
อยากเอาสี อย่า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 
เบตตี้ก็ให้พี่หน่อย เบตตี้ก็ให้พี่หน่อย เอาให้พี่เอาให้พี่
อย่าตบ เบบี้ เบบี้เอาของแมว เอาของแมวอ่ะอันนี้ของแมว ต้องมีดีใจหนูเอาสีนี้เปล่าวะเนี่ย เอาสีนี้ เอาสีเอาเหมือนกันเอาไหน
ให้คนไหน
อ๋อให้น้องด้วยให้แมทริกด้วยแมทริกบอก ให้แมทริกด้วยเอาใส่ถ้วยนะพี่ทำไอติมให้แมทริกโอ้กินเหรอโอ
เอาใส่ถ้วยให้แม่ถีกด้วย นี่ไงเอาให้แม่ถีกทีนี้เอาให้แม่ถีกเอาถ้วยถ้วยถ้วย
้กินเหรอ โอ้ดีเหรอดีไหม
เอา
เอาเต็มเต็มเอาใส่อีกเอาใส่อีก
ใส่เยอะๆอ๋อเขาอยากได้เป็นโคนอันนี้มาโน่สินี่มา
ไม่เอา
<laughs> ไปพูดเลย ว้ายหกแล้ว โอ้ยตายแม่มึง ฟังฟัง no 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 no
ไม่ดี
โอ้
อย่ามาตีอ้าย
No
เออ
ไม่เอาเหรอ
เออ
พี่เจอภาษาอังกฤษว่า
เออเออเออตาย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  ตาย
ไอ้หัวขวน
เออ เออเออ แบ่งกันแบ่งกันโอ้โอ้ยน้องเครียดล่ะ
โอ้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 จ้าเห็นอยู่เห็นอยู่พี่แม็กแย่งน้องทำไม
เออ
น้องลูกน้องพี่แม็กแย่งน้องทำไมมาเล่นรถดีกว่าเนาะ
เออเออเออโอ้ยแย่งน้องเนาะ
พี่แม็กแย่งน้องทำไมน้องน้องเอาลูกอ่ะ
เอา
พี่แม็กนี่ไม่รู้เรื่องมันแย่งน้องเนาะลูกเนาะ
สีจะ อยากเอาดีเหรอสีอ่ะ
เอาเก็บใส่ลูก
โอ้ หยำหยำ yummy yummy
ไม่รู้เรื่อง มันแย่งน้องมันก็ไม่รู้เรื่องเลย
อยากเอา
เออ yummy yummy
อยากเอาอยากเอาสีนี้สีว่างเหรอ
มานี่มานี่มานี่จ๋าเช็ดมูกให้ก่อนนะมานี่มานี่เลยนะ
เอาอยากเอาวันนี้เหรอ
จ๋าเช็ดมูกให้ก่อนนะพี่จ๋า
โอเคเดี๋ยวพี่ทำให้โอเคพี่ทำให้นะ
พี่ทำให้นะ
โอเคนะรอก่อนนะ
เอากระจับใส่ดิกระจับใส่เอา นี่ไง
โอเค อ้าวแมวเสร็จแล้วพี่แมว
เอา
<laughs>
เบลทำให้อีกเบลทำให้
โอเคแม่ทำให้นะเอาสีอะไร
เอาสีส้ม
สีส้มเหรอ
บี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  บีบีเอาแล้วอ่ะอย่าเอาสีนี้เหรอ
เออเอาด้วยให้น้องน้องรู้เรื่องเลย
ไม่เอา เอาสี นี้ อ่ะอย่า
เออ
บีบี
เฮ็ดหนาพร้อม
เอาเลยเอานี้อ่ะบีบีเอาพอเถอะบีบี เอาสีอะไร
โอ้ยพี่ตัวอายว่าสิโบสิเบงให้อายอายบ่เอา
เออยำยำยำเออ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 
ตัวบอกอายพร้อมสี่ตัวอายอายบ่สนอายสิไปแย่งขึ้น
อืมไอเออไอสีอย่างคือ
โมโห
โอ้ยหัวตกเสาซะเนาะเออเอา เออเออเอา โอ้ยน้ำตา
โอ้ใครทำหนู
โอ้ยหนอเอาลุกลุกมาเล่นใหม่แล้วพี่เมฆทำให้ใหม่
เอาลูกมา เร็วมา
เอาพี่เมฆทำให้ใหม่นะพี่เมฆทำให้น้องหน่อย
เอาสีอะไรอ่ะเอาสีอะไร
เออ เอาลุกขึ้นเร็วลุกลุกขึ้น
เอาสีอะไรล่ะ
เออลุกขึ้นใหม่ลุก
พี่
เอาสีอะไร
ขึ้นใหม่
ไม่รู้เรื่องแย่งน้องทำไมอ่ะ
อืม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 
เออแย่งน้องทำไม
เอาพี่เมฆทำให้แมวหน่อยพี่เมฆทำให้แมวใหม่หน่อย อืม โอเคทำเยอะๆโอเคไม่เอาเขาจะเอาแบบโคนเหรอ
โอ้มันกดได้ด้วยเหรอพี่
อืมกดได้โอ้
โอ้ อ้าวเต็มแล้วเอาเต็ม
โอ้นี่ไงพี่ให้เยอะเล
เยอะเยอะเยอะ
ยเยอะแยะเลย
เออ
อ้าว ทำไมยังไม่เอาอ่ะ
เอาอยู่น้องเล่นเฉยๆอะลูก
น้องเล่นอยู่น้องเล่น
เอา
เออน้องดีใจอยู่
พูดอีเพิ่นบอกได้ป่วย
<laughs> ปวดแล้วเรียก <laughs> เรียก
อยากหลาย
อยากให้ติมไร
นี่
แซ่บหลายไอ
แม่
กินไม่
ศครีม
สิกินทำไมอ่ะ
ได้ตัวเองไม่สบายอยู่หายก่อนค่อยกินนะคะเด็กๆค่ะ
ให้กินก่อน
ใช
เด็กๆจ๋าให้กินก่อน
่ อืม
ให้หายก่อน
ให้หายก่อนค่ะ
ให้หายก่อนค่ะ
อืม
ให้หายก่อน เบบี้ เบบี้ให้หายก่อนให้กินไอติมก่อน เอานี้เหรอ เอาอันนี้เหรอ
อืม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 
ชอบเหรอ เทจะ
โอเคจ้ะ
เฮ้ย กูชิชา
<laughs> ร้อนเปล่า
เอา จะไป
เออจะไป ยำยำยำ
เอาอันนี้เหรอ
ยำยำทั้งขี้มูกทั้งขี้ตาทั้งขี้
No no.
โอ้ขี้ตาขี้ตา หายค่ะตาหายนะ
รสช็อกโกแลตเหรอรสช็อกโกแลตเหรอ
เออขี้มูก
อืม
โอ้หกแล้วหกแล้วเอาใหม่
อ้าว
อืม
มันหก
อืม
มันหกเหรอ เอาแม่ทำให้ใหม่
อืมนี่ทำให้ใหม่นะ ว้าว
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 แม่นี่ของฉัน
ตัวเองก็อย่าไปแย่งพี่สิ คุณ
โอ้ยไปซื่อๆเรียกร้องความสนใจซื่อ
สนุกจังเลย
ทำไมยังไม่กิน
ๆอ้าว
อันนี้ของฉัน
อันนี้ของฉัน อืม
เอาอีกเหรอเอาอะไร หนูเอาสีอะไร เอาสีอะไร
น้องพูดยังไม่เป็นอ่ะลูก
น้อง น้องขาวเอาสีอะไร
อืมน้องครับเอาสีอะไร
สีอะไรหยิบให้พี่ดิแม
บอกน้อง
เอาสี
ทริกแมทริกหยิบให้พี่
ฟูกับ สี
น้องน้องเอาพ่อโผ
เอาครับปูเหรอ
โอเค
อยากเอาครับปูเหรอ
ค่ะ
จ้า
ชอบเอานี้เหรอ
โอเค
ชอบ เฮ้ยจับเต่า
อืม
เฮ้ย โอ้โอ้ บีบี
เอาพี่จะใส่ให้เนี่ยแม่ที
แม่ถีก็ไหมพี่ก่อนเร็วพี่ทำให้อ่ะพี่ทำให้นะ
เนี่ยพี่จะเอาทำให้เนี่ย
พี่ซูนแล้ว
เอามาเดี๋ยวแม่
เนี่ยถ้าพูดเบาๆก็ได้ค่ะ เอื่อยซูนแล้วเอื่อยเป็นผู้เฮ็ดให้
แล้วเอาให้สิฮะ
เออ
เอาใส่ให้
เออแล้วแม่จะทำให้น้องๆรอกินเลยเดี๋ยวพี่ทำให้โอเค
ไปเอาดิเดี๋ยวพี่ทำให้แล้วไปเอาไหมน่ะเอาไหมน่ะเอาให้เร็วเลย
มีเฮ็ดเลย
เอาให้เร็วเลย
บังจะบัง เนาะ นี่ละสิงคโปร์
บีบี อย่าได้ของแม่
หยาดเขาไหนไม่ได้ โอ้มันบันเทิงที่สุดเลย
เก่งเอามาเก็บมาใส่ลูก
ไอเจมทำให้เมียมาเนี่ย
ฮะ
ไอเจมทำให้เมีย
อ๋อแม่เป็นคนทำค่ะแม่เป็นคนขายไอติมเหรอคะ
ใช่
โอเค ไอติมอร่อยเปล่าโอ้อันนี้มันเป็นทำที่ทำแบบไหนคะเรากดตรงนี้แล้วเราก็กดวางได้เลยอธิบายด้วยดิลูก
มันหกแล้ว อันนี้เอาใส่นี่ค่ะ
โอเค ไหนลองทำให้ดูสิคะ อันนี้สีอะไรคะ
สี เอาสีนี้ค่ะ
โอเคสีนี้
เอาสีอะไรแล้วเอาสีเขียวเอาสีคอน เธอ
อือฮึ
ทีจะเอาหกแล้วเหรอ
โอเคจ้ะ โอเคจ้ะกดแล้วก็ยกขึ้นด้วยโอเค
เอามันหก
เอา
มันหกอ่ะ
ทำใหม่ค่ะ ยายลังเอาดีเดียวมั้ย โอ้ย มาเซ็ตหมูกก่อน
อยากเอาเหรอ อยากเอา ว้าว
โอเค ยัมมี่ยัมมี่ โอ้ เอามาใหม่เอามาใส่ใหม่เนี่ยมาใส่ใหม่ บอกสิให้น้องให้น้องกินนะ เอาทำให้น้องทีเนี้ย เอาทำให้น้อง ทำให้บีบี
ไม่เอาเอาไหน
ทำให้บีบี
อยากเอาไหนดีอ่ะ
เงาเงาเงา
เอาอันนี้
เอาช็อกโกแลตเหรอ
เอาอันนี้ ว้าว ชอบเหรอคือ
ว้าว
ก็
เจ็บโอ้ยโดนพี่เห็นไหม โยนใส่เท้าพี่อ่ะ
ก็
<laughs>
แล้วใส่ให้ดู ไม่ใช่